สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รอตุลาครับ คลิปนี้เอา พระสมเด็จวัดระฆังครับ องค์งามเลยครับ เอามาให้ชมกัน สภาพล้างนะครับ องค์ที่เห็นเนี่ยเป็นพระพิมพ์ใหญ่อันนี้ องค์นี้จะเป็นองค์อยู่ในหน้าปก อีบุ๊ก ครับ งามมาก นี่ครับ ล้างแต่งผิวครับ สมเด็จวัดระฆังครับ หนังสืออีบุ๊กก็ วิธีดูพระสมเด็จวัดระฆังแหละครับ โดยรอตุลา ขายไม่ได้ <laughs> เออ ไม่มีคนซื้อ คนซื้อก็มีซื้อน้อยน้อย ภาพ โฟร์ เค นะครับ เลือกคุณภาพสูงสุดของภาพ ถ้าอุปกรณ์ของ ท่านผู้ชม ดู โฟร์ เค ได้ แล้วก็ Wi-Fi แรงๆครับ แล้วก็ขยายไปที่หน้าจอใช้ใช้นิ้วนะครับ เป็นไงครับ งามสู้เซียนพระได้ไหม องค์ร้อยล้านห้าสิบล้านน่ะ นี่สู้องค์ปีกกว้างได้ไหม องค์ดารา อ่ะ ต่อไปครับ ก็เอาพระจาก ที่อยู่ในหนังสือ อีบุ๊ก นะครับมาให้ชม องค์ต่อไปเป็นพระกรุวัดระฆัง อันนี้องค์ต่อไปนี่เซียนพระ เขาไม่เล่นกันนะ นี่ งามจริงๆ อันนี้กรุวัดระฆังนะครับ ไม่ใช่กรุวัดสตือ ก็ล้างแหละครับ สำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ยึดถือ หนังสือของคุณตียัมปวายเป็นเป็นเป็นตำรา ผมแนะ <coughs> ขอไปครับแนะนำนิดเดียว ใช้สุภาษิตหรือคำพังเพยของไทยโบราณ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น คุณผู้ชมต้องไปดูภาพองค์พระนะ ที่เป็นภาพเก่าแล้วก็มาตีพิมพ์ใหม่ ตีพิมพ์ครั้งที่เท่านั้นเท่านี้นะ ให้ให้คุณผู้ชมเนี่ย ดูที่ภาพขาวดำที่เป็นองค์พระสมเด็จนะ อย่าไปดูคำอธิบายอย่าไปอ่าน ดูที่ว่าเป็นปูนปั้นลงรักไหม <laughs> ถ้าตาไม่บอดก็จะเห็นว่าเป็นปูนปั้นลงรัก อ้าวองค์ต่อไปครับเป็น มาพิมพ์ใหญ่ กรุวัดระฆัง นี่ครับ จากหนังสืออีบุ๊กของผมเหมือนกัน เป็นพระพิมพ์ดารานะครับ ก็ เหมือนองค์ไหนก็ไป คนที่ชอบดูพิมพ์ภาพก็จะรู้ ล้างแหละครับ ปูนปั้นลงรัก ในหนังสืออีบุ๊กเนี่ย ถ่ายภาพชัดมากเลย แล้วคัดพระสวยอธิบายง่ายดูง่าย พิมพ์นี้ไม่ใช่กรุวัดสตือนะครับ ก็ท้าพิสูจน์ดีแหละครับ ถ้าใครว่ากรุวัดสตือก็ลงไป หาเช่าจาก ระดับเจ้าของเพจกลุ่ม Facebook ที่เป็นระดับคนขายกรุวัดสตือนะหาพิมพ์นี้มา อ้าวล่ะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ไปดูกรุวัดชโย นี่ครับ ล้าง ปูนปั้นลงรัก แข็งเป็นปูนนะดูเป็นเป็นปูน ก็เพราะว่าคือปูน <laughs> เออ อันนี้ก็อยู่ในหนังสืออีบุ๊กแหละครับ ก็เอามาให้ดูแล้วก็คงไม่ต้องไปซื้อ <laughs> คงไม่ต้องซื้อหนังสือ <laughs> เออ ท่านผู้ชมดู เนี่ยฐานชั้นเนี้ย ใช่ยังรักไหมล่ะ เป็นแผ่นนะนะ ก็ปูนปั้นลงรักนะครับ แต่เขาล้าง ก็ยังอยู่ที่กลุ่มวัชโยครับ อยู่ในอีบุ๊กเหมือนกัน ต่อไปครับ ก็กลุ่มวัชโย เจ็ดชั้นครับ คนจำนวนมากก็ไป ดูตำหนิ ดูนั่นดูนี่ก็ดูกันไปครับ เราตุลาดูพระงดงามแล้วก็ปูนปั้นลงรักครับ เป็นไงครับ งามไหมล่ะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ สิบตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำ ก็คือไม่ได้ดูองค์ ไม่เท่าดูองค์จริงแก อ้าว ต่อไปครับ ที่นี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ บรรจุกรุวัดสตือครับ องค์นี้ผมห่วงมากเลยนะ ตอนได้มาแรกๆเนี่ย โอ้โห ล้างสวยมากเลย สวยงามมากครับ ก็ยังมี คนอายุเยอะที่เป็นเซียนพระเป็นคอลัมนิสต์ เขียนเกี่ยวกับพระสมเด็จ ก็ไม่เชื่อว่าเป็น พระสมเด็จที่ อยู่ในกรุวัดสตือวัดอยุธยานะไม่ใช่ ว่าเป็นของสมเด็จพระยันโตไม่เชื่อก็เรื่องของเขา เพราะว่าเขาท่องกันมาสมเด็จมีแค่สามวัดนะ สวยไหมครับ องค์นี้นะ สิบปีที่แล้วอะ มีคนมาขอเช่า ขอเช่าห้าหมื่นนะ <laughs> ผมไม่ยอมขาย ยังไงก็ไม่ไม่ขาย เพราะตั้งใจจะเอามาทำเป็นตำรานี่แหละครับ องค์ต่อไปครับ กรุวัดสตือเช่นกันพระพิมพ์ใหญ่ นี่ทั้งหมดที่ดูนี่อยู่ในอีบุ๊กทั้งหมดนะครับ อ่าให้ดูนะคนคนละพิมพ์นะคนละบล็อกนะคนละแม่พิมพ์นะ ก็องค์เมื่อกี้ ขนาดไม่เท่ากันนะ อ่า พระพระเนี่ยรอยปริเนี่ยอธิบายไว้นะเกิดจากอะไร นี่ โอ้โห มวลสารเพียบ ก็ล้างลักนอกก็หลุดนะ ก็เห็นทราย งามไหมล่ะครับ ต่อไปครับ อันนี้อยู่ใน YouTube แหละ แล้วก็มีอยู่ใน อีบุ๊กด้วยเป็นกลัวสตือครับภาพพิมพ์ เรียกกันพิมพ์ปกโพแต่จริงๆแล้วเป็นปางตรัสรู้นะ แล้วก็คำว่าที่เรียกกันพิมพ์ปกโพเนี่ย แล้วก็บอกกันว่า ร่มเย็นอะไรมันไม่ใช่หรอกครับ อันนั้นคือคนพูดมัน ธรรมะมันน้อย แต่ก็ไม่ผิดหรอกนะ นี่คือปางตรัสรู้ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพา พาสัตว์ข้าม วัฏสงสารนะ นี่ลางนะนี่ยังรักนะสีน้ำตาลเนี่ย นี่ครับ ธรรมะสูงสุดของพระพุทธองค์ก็คือ ว่าง มันไม่มีอะไร มันก็เป็นของมันอย่างนั้น เป็นพระพิมพ์เป็นปางตรัสรู้ที่งดงาม มากๆเลยสำหรับ กรุวัดสตือเนี่ย โบผม สีน้ำตาลตามซอกตามอะไรนี่คืออย่างรักนะ องค์สุดท้ายครับเป็นกรุวัดระฆังก็เป็นองค์ที่ขึ้นเป็น ภาพ YouTube นะครับ กรุวัดระฆังครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ งามจริงๆชมพระตัวเอง <laughs> เอาท่านผู้ชม เอาพูดก็พูดเถอะ ใน YouTube เนี่ย เรื่องพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย วัดบางขุนพรหมอะไรเนี่ย ภาพรอตุลางามสุดไหม เออ คำตอบคือไม่ <laughs> องค์นี้ล้างเองแหละครับล้างจากสภาพเดิมที่มีดินมี ดินกรวดดินเทา แล้วก็ ยังรักล้างในโอโป๊ะเชะพอดี ก็เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกับโกสตือที่องค์ชอบคนละพิมพ์นะคนละพิมพ์ สร้างคนละครั้ง ขวาเนี่ยเป็นกลุ่มสตือครับ ซ้ายเนี่ยเป็นกลุ่มวัดระฆัง จะให้เทียบกับองค์หน้าปก อีบุ๊กนะ ขวานี่วัดสตือนะครับ ซ้ายเป็นกรุวัดระฆัง คุณผู้ชมดูเอาก็แล้วกัน ปูนปั้นลงหลัก ใครไปมัวแต่นั่งดูตำหนิพิมพ์พระ ก็ปล่อยกันไปเลยครับ องค์ซ้ายเนี่ยเป็นองค์ดารา ไม่ใช่ครับขออภัยครับองค์พิมพ์เดียวกับองค์ดารา จะเป็นองค์กวนอูหรือองค์อะไรก็แล้วแต่แล้ว แล้วก็เซียนพระเอามา พิมพ์เนี้ย เซียนพระเอามาขาย งามแล้วครับงดงามจริงๆดูง่าย สบายตาสบายใจจากกันไปด้วยความเมตตาสวัสดีครับ